ข่าวดีต้อนรับเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีพฤษภ ดวงเฮงดวงปัง ข่าวดีข่าวใหญ่รอท่านอยู่ 3 เรื่องราว ถือว่าเป็นเรื่องที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ตัวของท่าน และได้รับแรงอิทธิพลทรงพลังจากดาวใหญ่ มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ข่าวดีข่าวใหญ่ต้อนรับเดือนสิงหาคมอยู่ 3 เรื่องราว ดวงเฮงดวงปัง ดวงโชคลาภวาสนารอท่านอยู่ และราศีพฤษภยังคงเป็นราศีที่ได้รับแรงอิทธิพลทรงพลังจากดาวใหญ่ทั้ง3ดวง ที่ได้เคลื่อนย้ายเมื่อเวลาที่ผ่านมา ท่านจะได้ผลกระทบไปในทิศทางที่ดี ชีวิตจะดีขึ้นผิดหูผิดตา สำหรับทิศทางเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับตัวของท่านจะดีขึ้น อะไรที่เคยเป็นปัญหา อะไรที่เคยติดขัด สำหรับเดือนสิงหาคมของชาวราศีพฤษภ ท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดายในเดือนนี้ ถือว่าเดือนนี้เข้าข้างชาวราศีพฤษภอย่างแท้จริง สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนั้น ดวงดาวได้โคจรเคลื่อนย้ายหลายดวงด้วยกัน ซึ่งส่งผลโดยตรงสำหรับชาวราศีพฤษภ ท่านได้รับแรงอิทธิพลทรงพลังจากดาวใหญ่ทั้ง3ดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่ได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่วันที่2สิงหาคม หรืออาจจะเป็นดาวพระเกตุ ดาวอาทิตย์ก็ตามแต่ ทั้ง3ดวงดาวนี้ได้เคลื่อนย้าย ราศีที่โดดเด่นที่สุดก็ไม่พ้นราศีพฤษภ ถือว่าเป็นราศีที่ตอบรับไปในทิศทางที่ดีเมื่อดวงดาวทั้ง3ดวงดาวได้เคลื่อนย้าย หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเข้ารูปเข้ารอย หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และเริ่มประสบความสำเร็จ สำหรับเรื่องราวที่จะเข้ามาเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ชาวราศีพฤษภ จะมีด้วยกัน3เรื่องราวใหญ่ๆ เรื่องราวเหล่านี้ท่านมีเกณฑ์มีลุ้นจะได้พบกับเรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต สำหรับเรื่องแรกที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ชาวราศีพฤษภนั้น ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ชาวราศีพฤษภท่านมีเกณฑ์จะได้ลุ้นโชค โชคลาภวาสนาจะวิ่งเข้าหาตัวของท่านแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับข้อนี้ดวงชะตาชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับเดือนสิงหาคม มีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตที่ท่านจะได้ลาภลอย มีเกณฑ์จะได้โชคใหญ่เข้ามาสู่ตัวของท่าน ดวงชะตาชาวราศีพฤษภถือว่าดวงการเงินของท่านยังเดินได้สะดวกสำหรับเดือนนี้ และเดินไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีพฤษภท่านมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว หรือรวยแบบชั่วข้ามคืน ส่งผลให้การเงินของท่านไม่กระทบไปถึงกิจการงานอย่างแน่นอน ท่านจะได้โชคได้ลาภจากของรักของหวงในการใช้ชีวิตประจำวันของท่าน หรือว่าจะเป็นสิ่งของที่นับเป็นชิ้นเป็นอันได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยานพาหนะ เลขป้ายทะเบียนต่างๆ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆจะวิ่งเข้าหาตัวของท่าน รวมไปถึงเลขวันเกิด เลขที่ต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถือว่าเป็นเลขมงคลสำหรับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งของใกล้ตัวของท่าน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน เรื่องราวแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าช่วงระยะเวลาและจังหวะยังไม่ถึงเวลาของมัน ช่วงนี้ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงดาวได้เคลื่อนย้าย ส่งผลกระทบที่ดีต่อชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอน โชคลาภอาจจะเข้ามาหาตัวของท่านในรูปแบบต่างๆ ถ้าหากท่านได้ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่สำคัญ วันนั้นจะมีบุคคลเข้ามาหาตัวของท่าน จะนำโชคนำลาภเข้ามาให้ท่านนั้นแบบไม่ได้ตั้งใจ ให้ท่านนั้นรีบรับสิ่งนั้นเอาไว้ ถือว่าเป็นลาภลอย และถือว่าเป็นดวงโชคลาภวาสนาที่สมพงษ์กับตัวบุคคลนั้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านจะสุขสมหวังดั่งตั้งใจ เรื่องที่สองที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคม ท่านมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังในสิ่งที่ท่านนั้นได้ตั้งหน้าตั้งตารอคอย อะไรที่ท่านรอคอยในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ท่านมีเกณฑ์จะสุขสมหวัง เกณฑ์ดวงชะตาในเดือนสิงหาคม บ่งบอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเดินไปในทิศทางที่ดี สำหรับข้อนี้ไม่ว่าท่านได้ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือในการใช้ชีวิตประจำวันของท่าน หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะสดใส และเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการเงิน สิ่งไหนที่ท่านรอคอย ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยสิ่งที่ท่านได้ประกาศขาย หรือการรอคอยในการเซ็นสัญญาอนุมัติสิ่งต่างๆ ท่านก็จะสุขสมหวังและประสบความสำเร็จ เมื่อเริ่มต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เรื่องเงินเรื่องทองที่ท่านรอมาทั้งชีวิต สิ่งเหล่านั้นก็จะประสบความสำเร็จและเริ่มเปลี่ยนแปลงเห็นผลแบบชัดเจน ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเดือนสิงหาคม หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะลงตัว หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปมาก หลายสิ่งหลายอย่างมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ท่านจะได้ลงเอยไปด้วยดีสำหรับการเงินการงานของท่าน และเป็นที่พึงพอใจท่านเป็นอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเดือนสิงหาคมจะชัดเจนยิ่งขึ้น ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ต้องวิตกกังวลกับเรื่องงานเรื่องเงินอีกต่อไป เพราะเรื่องที่ท่านนั้นได้รอคอยมาทั้งชีวิต ท่านได้สุขสมหวังดังใจหมายในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปอย่างแน่นอน เรื่องที่จะเข้ามาบิ๊กเซอร์ไพรส์เรื่องที่ 3 และมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภเป็นอย่างมาก สิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือกิจการงานที่เป็นอุปสรรค ปัญหาเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานที่ไม่ราบรื่น และมีปัญหาคาราคาซังมานาน ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการแก้ไขและดีขึ้นกว่าเดิม หลายสิ่งหลายอย่างจะลงตัวในช่วงเดือนสิงหาคม ถือว่าเป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภ เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตของท่านไม่ราบรื่นมาก่อน ทำอะไรก็จะประสบพบเจอแต่ปัญหาเข้ามาขัดขวาง สำหรับปัญหาที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจอ เมื่อดวงดาวทั้ง3ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายในครั้งนี้ ปัญหาที่ท่านได้พบเจอจะได้รับการแก้ไขได้ท่วงทันเวลา จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนการงานของท่าน สิ่งไหนที่เป็นอุปสรรคทำให้กิจการงานของท่านเดินหน้าต่อไม่ได้ สิ่งนั้นจะได้รับการแก้ไขเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นชีวิตของท่านจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ให้ท่านนั้นตัดเรื่องที่ท่านได้กังวลอกกังวลใจออกไปได้เลย ปัญหาเหล่านั้นได้รับการแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและเบาบาง และปัญหาที่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่มีเรื่องคาอกคาใจกัน ท่านจะได้เคลียร์ใจกันกับคนเหล่านั้น เพราะว่ามีคนกลางเข้ามาช่วยเคลียร์ เข้ามามีบทบาทหน้าที่ในชีวิตของท่าน และจะมาเปลี่ยนจากศัตรูกลับกลายเป็นมิตร หลังจากนั้นท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในการทำงาน และศัตรูที่กลับกลายเป็นมิตร ก็จะเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาช่วยทำกิจการงานของท่าน หลังจากนั้นชีวิตของท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างทั้ง3เรื่องราว ที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านจะได้รับการแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นและเบาบางลง ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ เมื่อได้เริ่มต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะไร้อุปสรรคเข้ามาขัดขวาง การงานการเงินจะราบรื่น โชคลาภวาสนา โชคลอยจะวิ่งเข้าหาตัวของท่าน ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ และกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในเร็ววัน และมีวิธีการเสริมดวงเสริมชะตาชีวิตให้กับชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ในช่วงที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากมีการเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชีวิต เสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพุ่งแรงสุดขีด จากที่ชีวิตของท่านดีอยู่แล้ว ท่านจะมีดวงชะตาที่ดียิ่งขึ้นไปหลายเท่าตัว การเสริมดวงเสริมชะตาชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนสิงหาคม ให้ท่านนั้นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทุกๆวัน หรือให้ท่านนั้นไปกราบพระปางประจำวันเกิดของท่าน ชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นจากที่ผ่านมา สิ่งไหนที่ติดขัดอยู่ สิ่งเหล่านั้นก็จะหายไป การสวดมนต์ไหว้พระนั้น ท่านอย่าลืมกรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ หรือกรวดน้ำทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ และจะได้ตัดเวรตัดกรรม เพื่อที่จะไม่ตามจองล้างจองผลาญชีวิตกันอีกต่อไป ผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ จะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านร้อยเท่าพันเท่า เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพุ่งแรงสุดขีด โชคลาภวาสนาจะวิ่งเข้าหา มีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเจ็บ กิจการงานก็จะเจริญก้าวหน้า ถือว่าการทำบุญทำทาน เป็นการต่อดวงโชคลาภวาสนาให้กับตัวเอง ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวยเงินทอง และกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูล สำหรับคำทำนายชาวราศีพฤษภเป็นคำทำนายที่ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และคำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับชาวราศีพฤษภขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ